ตายมันไหม
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องเจ๊เจี๊ยบอีกค่ะ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ย
กำลัง
ต่อค่ะ
ล่างผักกะแยงอยู่ผักกะแยงบ้านเฮาผักกะแยงใหม่ๆ
เฮ้ย แกงหน่อไม้กันหม้อนี่จะไม่หลายคนซอยเนาะ
ซอยได้
คือสิแซ่บขนาดเนาะ
เอาเฮ็ดด้วยช่วยกันเขาว่า
ซี
แล้วแหละ
ซีเป็นแปดเทื่อแล้วก็ยังจางอยู่
มา ซีจะแปดเทื่อเลยเป๊ะไปซีไม่เป๊ะจังหน่อยมันสิเค็มเด้อเป๊ะ
เอาแล้วจะเฮ็ดเข้มเลยเด้อ
เกลือผ้าติ
บ้าใส่เกลือหาเถื่อเลย
เออ
โคตรอะไรฉี่มันเลยก็ได้
อืม
โอ้ลีได้
ใส่เสื้อคู่อีกนะคะ
ป้าปวดขาเลยเนาะเพิ่งได้ไปได้กิน
ไม่ใหญ่เจ็บ
สวัสดีจ้าค่ะใกล้สุกแล้วจ้ะค่ะ
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้อืม
ก่อนสิกลับก็ให้แม่ยายเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วยังมื้อ
เฮ็ดเอ็ดมันเข็มๆเฮ้อเฮ้อเฮ้อเราจื้อ
หรือว่า หรือว่าอยู่นี่เลยบ่จ๊ะ
แล้วอีปเริ่มมาแกงน้ำไหม้เฮ้อกินนะมัน แค่อีเข็มๆนะอีแกงเข็มๆนั่น แล้วก็สิคิดฮอด
ก็ผู้กำลังสิเฒ่าๆกันแล้วอะ
เนาะ
เออ
กำลัง
อืม
อายุ 30ปลาย
สิ
เท่าๆเจ้าก็จะได้
ปี
อืม
ปากไปทั้งพุ่นติล่ะ
เราได้ใส่ใส่ไฟเนาะได้ใส่ถึกหลายคนได้เนี่ย
เด้ปากมาทางพี่เฮ็ดหยัง
ใส่เลยที่บ่ผักกะแยงนี่ยังบ่สุกบ่
นางเหรอ
จำไม่ได้มันใหญ่เออแซ่บบ่ใต้ไปเรื่องพักกันใหญ่แล้วก็โป่งไป
แซ่บแล้วบ่
เนาะ
หิวข้าวแล้ว
เออ
แม่น
นี่แม่นแต่ที่เจ้า
โพหิวข้าวแล้วเฮ้ย
แกงหน่อไม้นี่สองชั่วโมงเลยพี่น้องเลยอืม
เออนะ
เออใช่เลย
อืมผักกะแยงใหม่ๆพี่น้องเลย
สามสองเลย
สามช่องแล้วยังบ่แล้วอยู่แกงหน่อไม้นี
เออ่สามช่องนะ
เก่งเขาสิเก่งอยังจนข้ามผูก
โอ้
เด้บ่ได้อยากเมื่อยแล้วพี่น้องเลย
ย ใจบ่อยากเมื่อเฮ้ยเอ้ยเฉพาะจัง
ล่วงเวลาสำได้กา
ดีใจด้วยเนาะคอยชิมือแล้วก็ยังมีความคิดฮอดอยู่เนาะแสดงว่า
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรเฮ้ยกันนั่นสิเมื่อแล้วความรู้สึกน่ะ อ้าว กูถามซื่อสิมาให้อีกแล้วเดะ
โอ้ยมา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 
น้ำตาสิลงแกงหน่อไม้บัดนี้แล้วนะเฮ้ย โอ้โฮ
บ่ได้กินว่าจะ
โอ้ยฮ้อน
รู้ร่ำ
<laughs> ผัวยกไปเลยบาดนี้ <laughs> ผัวหิวแรง <laughs> ไปตาม ชีวิตอำมาลามันติดก็ติดค่ะ ไปตักแตงเฮ้ยแตง
เอานั่นเลย
เอาเลย
อย่างนี้
โอ้โห
แต่ง แต่งผ้าขาวไปให้พ่อปู่แม่ย่าเด้อเฮ้ยก่อนสิมื้อแหละ
กินซุปไก่แต่เมื่อเช้า
แม่ย่าเอิ้นแล้วเฮ้ย
เนี่ยว่า
ว่าดูกับเราบ่ได้ให้
เยอะ
อืม
เจ้า
ว่ากับเขาบ่ได้ให้เนาะอ่าลืมซื้อเห็ดเค็มมาใส่คือสิแซ่บ
คอยทำดูให้พ่อพอดีนะพ่อกับแม่เจ้าก็ดีกัน
เออก็ดีส่ำนี่แหละเฮ้ยสิเอาส่ำใด
ไปไปใหญ่หายพุ่นไปเสิร์ฟเลย
โอ้
ไม่ใช่อันบ่วงแล้ว
ไปๆๆ
นี่โบงนี่ฮะกระโดดนี่
หือเป็นตาแซ่บแท้บ่
นี่โบงนี่เจ้าฮะโบง
บ่จักโบ่งบ่วง
เป็นตาแซ่บแท้แกงหน่อไม้นะ
บ่วง
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยไล่คนแก่
หม้อนี่คือสิแซ่บคักเนาะหน่อไม้หม้อนี่คือสิแซ่บ
แซ่บตลอด
พาข้าวอยู่กระโตกกระต้า
เอาเข้าหรอแม่เข้าไปไหนพวกบอลกระโตกไปจัดไว้นะไป
ไปมากินข้าวค่ะ
เจ๊น่ะเจ๊เจ๊ฟังเลยเนาะสาย
ฮะ
เจ๊ของสายอีไม่เด็
ใช่
เจ๊ตอนจะว่าป้าไปกินข้าวไปนี่อย่าเปิดเพลงดูลงมานั่งพี่สบายดีป้าลุงเด้ออ้อพ่อเจ๊เจ๊สวัสดีทายสบายดีป้าลุงเด้อทู
โอ้ยน้องสาวมามากินข้าว
บนนั่งก่อนเลย
โอ้พากันเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ตอนเวลาปีใหม่พอดี
พากันนั่งเฮ็ดผมมามากินข้าวมา กินแล้วก็สิห่ออีกบ่เฮ้ยอันนี้น่ะ
เออไม่เย็น
อ้าว
กินกินน้ำถางเลยนี่ใช้ถ้วยอะปะเอาถ้วยนะ
อืม ใส่ถุงนั่นแหละ
เจ๊งใหม่บ้านเจ้าเขาไปซื้อมาแซ่ตู้เย็นให้กินจะเดือนหนึ่ง กินเทื่อละหน่อยอย่ามันเมิด
ป้า ป้าโธ่
ดีใจเด้อเอามันเบิดพลังกระดา
อืมอันเบิดอันเบิด
กินจนเบิดปีอายุยังมันหือ
เรื่องของเรื่องนางแกงบ่แซ่บแม่ย่าก็เลยไล่ตักเมือค่ะ
ว่าไปกินติดถางแล้วก็ไปหาซื้อข้าวอีนะข้าวก็เอา
ข้าวกับผัวห่อให้เด้อเฮ้ยเป็นผัวดีก็จั่งซี้แหละเนาะเฮ้ยเนาะเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
หายได้หลายเลย ที่จริงอยากได้ข้าวสารเนี่ยพอได้มาขายแค่ทาง
ก็สร้างว่าแล้ว
เออ
คือบ่เอาอันนั้นนะ
เทลงเทแล้ว
เทเลยบ่
ขนมบ่
โอ้ถ้าตักเอาเบิดอีหลีนะอันนั้นน่ะ
เอาตักมันอะไรแหละ
จ้า
บักไกลายนะ
โอ้เกลี้ยงหม้อเลยแล้วบ่เอาไว้กินเลยบ่
ยังไป นั่นเด้สิไปอุ่นอีกนะ
โอ้
ตามถ้วยพุ่น
คน
จนล้นไม่ได้แป้วปลากันกินบ่เคยเค็มเจออะไรดีนะแซ่บกว่านี้เนาะ
คันปลาแดกหมอนะมันแฉะ
เนาะ
อืมปลาแดกอันข้าวปรุงมันบ่อยากแซ่บแกงเนาะคันใส่ตำใส่หยังน่ะแซ่บอยู่
เอาพอละ
ใจเด้อ
ดู
อืมนั่นใช่เด้เฮ็ดหยังก็บ่ละเกรงใจฉันผู้ยืนหัวโตนี่เด้อเนาะ
แม่เข้าห่อแล้วแม่
เสียภาพกดเบิดบ่
อืมเป็นผู้ยากผู้หญิง แต่ขยาดแล้วเฮ้ย
เฮ็ดอิหยังสักก็บ่เฮ็ดละละละลวง
แต่ขยาดแล้วเฮ้ยเนาะใจมันน่ะสร้างมาเนาะเออ
เอาเข้าเลย
ปาดข่าวเบิ่งพี่น้องเอ้ยห่อให้นะ
เอาเอา
โพดโพ
ถือไปกิน ทีมงานไปเลยเจ๊ก็ยากแล้วเพื่อสิฮอดเถินบักไก่ๆแม่นห้าโมงแหลงบ่จักฮอด
เออ อืม เออ
เนาะขนาดมาว่าพี่ยังห้าโมงคุณนะ
ยันหาโมงพู้นแหละ
สวัสดีป้าพงษ์
อย่ามัดผม
ทุกอย่าง
หาหยังอีกแล้วเฮ้ย
พี่อย่าง
มาเถอะค่อยแม่
แม่อย่าง
อ๋อมาค่อยๆแด่เอาหาอย่างมา มาค่อยๆแด่เร็วเออเป๊ะ
ก็ซื้อแต่หมอแล้วพี่น้องเอ้ยมาสองคืนนะบ่มีหายแต่ว่าจักบุมาก็สิว่ามาเนาะ
ใจหายแวบๆบ่เฮ้ย
อะอะ
นี่นั่นน่ะมาน่ะบอกกันอยู่แต่
เฮ็ดน้ำได้ปานนั้นนะแค่ละ
เอามาให้นางได้ไหม
ไอ้หมาเกิดว่าจะไม่ได้ล่างทั้งหมด
โอ้ยสิได้ก็สิได้เมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อุตส่าห์ดึงสะดึงอยากให้มันขาดแล้วก็ให้จะให้มัดให้ว่ามัดได้มัดเองคือเก่า
<laughs> แผนสูงเนาะสู
อยากขาดว่ะ
เอาน้ำบ่เอ๊ะ
ไปเข้าห้องน้ำ
มันล่ายากแต่ว่า
บ่มีคนขาวบ่ห้องน้ำน่ะ
บอ
อ้าฉันเลยไปถ่ายตั้งโดนอยู่
ดึงออกแห้งโลด
โอ้ยฉันก็คิดว่ามีคนเข้าไปเท้าข้าวเหนียวก็ได้บักหลายหนึ่งเลยนะแกงก็ได้เลยสิเอาหยังอีกบัดนี้สิไปร่ำลายังบ่พอบ่ฮะมันเป็นอะไรความรู้สึกมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะบ่อยากเมื่อบ่
ลืมกินนะ
อ้าวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเฮ้ยอะ
มาของแก้มนะ
โอ้ย โอ๊ยๆๆสิร่ำลากันแล้วพี่น้องเอ้ยตายแล้วบัดนี้
ไอ้แก้ว
ตายแล้วบัดนี้โอ้ย
เอา ใช่
คือร่ำลากันคักแท้เฮ้ย
อันนั้นกันเด้อบ๊ายบาย
ขับรถดีๆเด้อบ้าแป๊บ
ไปแล้วจ้า
มาด้วยภาษาเด้ออยู่ดีมีแหง
บ๊ายบาย โดย
บ๊ายบ
ได้ๆ
แห
าย
อันสิมาให้นี่อีกแล้วนี่กะ
เออหายเอาแล้ว
เออ
ไม่หาย
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย
ขับรถดีๆเด้อบ้าแป๊บเด้อ
เออ อ่อยเอาแน่เฮ้ยอ่อยเอาแน่
บอกแล้วมีแต่มากอกเติม
บ๊ายบาย
มากอกใส่ มีแต่มากอกซองหมากสียมหัวเพิ่นแล้วเพิ่นจะมา
ไปแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย
เอาให้เลยพี่น้องให้กินฮอดเอาแล้วอ้ยู่ซะกันบ่จากเมื่อกะอยู่
หายแล วค่ะ เออๆๆๆ
เออ
จอดซะเฮ้ยลง
ยังว่ากัดนั่งรถหินกาวมาเองนะบัดนี้
เนาะ
นี่สิละรถเวียนหินกาวให้เพิ่นนะพี่น้องก็เพิ่นบ่เมื่อ
ไปสิเมื่อยกับพ่อ
เดี๋ยวไล่เมื่อหินเก่าแต่เมื่อวาน
ให้ให้เธอได้นั่งรถหินกาเมื่อเว้ย
ให้มันหาขี่รถหินกาวเมื่อพี่น้องบ่อยากเมื่อ
โอ้ย
ขากล้องเห็นอยู่ปะชู
สม
เห็น
ขากล้องเมื่อวานน่ะ
ก็เอาขึ้นรถแล้วบอกของเอานะ
เห็น โอ้ยค่ากล้องอันตั้งนะดูข้างล่างบ่
หยุดถ่ายอยู่ให้ปานถ่ายแต่เมื่อวานแม่
ขากล้องหน่อยนั่น
ตั้งน้อยอยู่
อยู่กระเป๋าเธอเหรอ
เออ
ก็สะดวกนะติดถนนใหญ่เพิ่น
นี่ไงก็ไม่แต่กูนี่แหละเก็บสัมภาระนี่นะ
บ้านครับ
จ้าเจ้าเป็นผู้ใหญ่
กับบ่ได้
บ่เพิ่นว่าจักไปใส่เมื่อวานมาลากระเป๋ากับติดงาน
บ่ติ
ที่ฝุ่นไงกุ๊บ
จะเฮ้ยเขาจะไปไซนี่นะ
บ้านเขารถติดทางดำโลดรถมาทาง
แป๊บ คือไปลาบไปน้ำสแป๊บ
บ้านเฮาพุ่นน่ะบ้านนอกบ่แม่นบ้านเขาเด้อ
ครับแล้วเขาสิเขาสิเข้า
เออ
บ้านนอก
บ้านเขา
ไปเลยค่ะ
บ้านเขามันเจริญกว่าบ้านเฮาจะว่าบ้านเขานะ
น้อย
เออธรรมชาติกว่า
พูดดิ
เออถ้าบ้านเฮามันมันโล่งบ้านเฮาน่ะแบบสไตล์โล่งๆแบบ
ทาง ไปแล้ววีวีค่ะวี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 อ่าแป๊บเป็นคนขับค่ะขับดีๆเด้
ทุ่งนาบ้านเขานี่มันมีป่านะมี เฮือน
เมื่อแล้วจะค่ะเมื่อแล้วพี่น้อง
อผัวค่ะ
จังใดเนาะจบแล้วบ่แม่นเฒ่า
ยัง
อ๋อ
เจ็บ
เข้าจบคลิปอย่าง
เออ
ฉันได้พบแล้วสรุปแล้วเรียบร้อย
เออ
โอ้ย
ค่ะ
มันก็
อีนี่ได้มาเรียกจบปุ๊
เช้าสี่นาทีมืดพันปลายแล้วค่ะ
แน่
ตายแล้วไวแต่สุ
แปดเก้า เออเขาได้พัน
เนาะสู่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ป่ายแล้วเพิ่นยังบ่ได้
บ่ค่ะอยู่
หอดจ้ะ เดี๋ยวจะว่าเอากูยังยังยังบ่ได้ยังอยู่
แม่นบ่มาแต่ค่าอันล่ำลากับผัวนะโอ้ยปวดท้องได้กินแล้วกันเฮ้ย
สร้าง
กินเก่งน้ำไม่เค็มในปวดท้อง
ครับ กากหมู
บ่แม่นเจ้ากินซอยจุหลายบ่แม่นใหญ่เขาสิขัวพอไปกินจะเบิดครึ่งหนึงพี่น้องเอ้ย
ปึ๊บปึ๊บ อาฉันก็คิดว่าเขาจุมาให้
อ้างยกเอา
ไป
ฉัน
ยกเอา
หลับกินจุเขานะ
เออ
ไปหลับกินเนื้อดิบเขาจะนะ
อืม
โอ้ยแล้วก็อันปลุกมาคักแน่เลยเฮ้ย
สุกแล้วมันก็สุกสำราญนะ
เออไปใจมาของ
เออ
เจ๊เจี๊ยบ
ฉันนี่แหละค่ะมาเลย
เซ็นเตอร์กับเป๋าเงินฉันนะเช็คกูเป็นเสียแล้วบอก
อยู่ในนี่แหละ
จะยังห่วงเลยเมื่อคืน
อย่าจะเอาไปแจกผู้ชายบ่เฮ้ย
ญาตินักเท่าอ่า ลากผู้ชายไปนอนแล้วลืมเปิดกระเป๋าเงินฉัน
ว่าเฮ็ดบาปเสร็จแล้วเอาเฮ้ยเอาเอาเอาไปตรวจเบิ่งดู
ญาติว่าลากผู้ชายไปนอนแล้วสิผมแม่นไปผมไปเอาเงินฉันไปเปย์ผู้ชายเลยบ่จ๊ะ
เมื่อคืนนั่งบริเปอย่างนั่งสงบ
สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีว่าจะพูดทุกคนเนาะ
นะ น้องเป็นผู้ดีตี
สบายดีพี่น้องสบายด
สบายดีก่อนเอ้ย
ี
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเอ้ยมาสองหมื่นสามคืนนะคะ
บอตอนแรกว่า
อืม
เออ
สิเมื่อแต่มาว่าได้แหละบัดนี้บอก
แม่น
ต้องใช้จะ
เป้กะอ้อนวอนให้อยู่คืนหนึ่ง
ก็พระเจ้าอัน บ่แป๊บกับกินแบบทางสันหั้นนะสล็อต
โพดโพนะเฮ้ย
เออเห็นหลานม่วนเมื่อคืนเลยกะเออก็ปล่อยไป
ว่าบ่อยากให้ขับ บ่อยากให้ขับรถไก่ก็เลยว่าเพิ่นนอนเนาะเพราะว่าแต่บ้านซาลอยมาอันเมืองพีนกะสองร้อยกิโลขับรถมันกับบ่ไหวเนาะ
พักผ่อนให้เต็มที่จังครับ
ไก่ว่าสิมาตอนแรงกันย่านแน่
มาทางนี้มันเป็นทางโค้ง
สลืมสลือมันอันตราย
ก็เลยว่า
เฮ้ยตกลงจะไปแว่อันเจเอ็นนะจะบ่จะ
ครับก็ต้อง save พร้อม save พร้อม
จังว่ากระทั่งเฮา
ข่าวบ่นี่
นี่ก็นอนอิ่มแล้วก็ขับรถสบายนะคะ
เมื่อก็คันว่า เบิ่งตัวจริงก็คันแวะได้ก็อยากแวะเล่นน้ำเพิ่นอ
แต่ทีแล้วพากัน
เออ
ยู่
ออกเมื่อเมื่อวานนี่
แล้วเราบอกได้แล้วเราโทรมาสองรอบเมื่อวานเราก็โทรมาสองเทื่อพุ่นน่ะ
สล็อตบ่ได้ลงคลิปเลย
เนาะ
เออ
ทางทางนี้นะมัน
นางก็อยากให้แวะเล่นนำ
นั่งยัง
สิเป็นทางโค้งพี่น้อง
ใจอยู่แน่นอนแต่ละคน
ก็แวะกินข้าว
จ้า
แล้วว่า
นำเลาก็
เออ แล้วว่าอัน
แวะกินข้าวแล้วก็
มันสิติด
สิเลี้ยง
เข้าสวรรค์แล้วก็ออกเมื่อ
สิเลี้ยงปีใหม่แล้วว่าสิ
ชายแดนเนาะ ทางไปอันเวียด
ว่า
ต้มไก่ถ่านาง
โอ้
ทางมันก็
ว่า
ย
ก็สิ
ขี่รถ
จะมาจบเนาะ
ตกใจเนาะไอ้
พ่วงมันก็สิหลายทาง
เออ
ยอดวิว
มันก็
ยาว
ไอ้ยอดวิวบ่เคยยาวหลายว่าหาหก
ทางมันโค้ง ข้าเมื่อสล็อตก็
ก็ตัวจริง
ต้องได้
สิแวะ
หั้นแหละมันตัว
แว่
ซื้อของฝากเมื่อบ้านแล้วก็
จริงคันได้แวะคันทันคันบ่ค่าหยังเฮาก็
อืม
สร้างเขาเปิด
เสีย
แวะเล่นนำเลาก่อน
โอกาสแล้วก็ได้บุญ
แว่จักหน่อยเนาะเฮ้ย
สล็อตจะให้เบิ่งว่าอัน
อืม
เปิดโอกาสให้กันนะ
เขาเจ้าขายยังแม่น
สำหรับกับพี่น้อง
บ่เสียหายเขา
นะคะ
ค่ะคลิปนี้ก็
เขาก็เลี้ยง
กว่า
สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อเด้อจ้า
ออกขายมานะสลอย
โดยฝาก
ฝาก
เห็นอัน
เจ๊เจี๊ยบมานะพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์
เขาเจ้าขาย
ฝากใน
กด
อัน
อ้อมอกอ้อมใจเจ๊เจี๊ยบคน
ติดตามให้แหน่เด้อจ้
เขาเจ้าขายเครื่อง
งาม
นับเงิน
า
ของป่า
และก็เหลือเงินสำ
สบายดีจ้
อย่างนี้นะสลอย
นี่ไม่น้อง
า
สลอยคิดว่ามันสิถูก
กาห่องก็เอาไปก้อนนี้หน่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อวานเพราะว่าเห็นวัยรุ่นน่ะเอาเอาเฮ็ดลงเพิ่นไปหาเฮ็ดเฮ็ด
บ่กูเอาเงินอัน ค่าสินเขามาจ่ายเด้อมึง เออ
เออเฮ็ดออกหลายนะ
ออกพี่น้องกา
เอ้ย
นี่
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่
บ้านเห็นออกหลายเห็ดละ
โดยสวัสดี
เห็
ะ
เฮ็ดสมัยปี
ดไข่เห็ดเกาะ